อ่า ถึงวันแล้วสินะ <laughs> กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับ HacLiT กันอีกแล้วนะครับผม วันนี้เราอยู่กับเกมเกมหนึ่งนะครับ ซึ่งเปิดให้โหลดไปเมื่อวานนี้นะครับผม ก็ตอนนี้มาแล้วนะครับ ถึงเวลาที่ผมจะเล่นนะครับผม อยู่กับ HololiveError ที่เขาโปรโมทไว้อย่างยาวนานมากนะครับจำได้เลยนะ แต่ก็จำไม่ได้แล้วว่าอะไรไปมั่งนะครับ กราฟิกให้มี middle กัน เอาเป็นว่าเกมญี่ปุ่นเนี่ย ที่ผมเคยเล่นนะ มีแค่ไอ ของบันได ที่เป็นเกมอ่าแนว turn-based เออแนวแบบ เรา โอ้ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า อ่าอันนี้ ดับเบิลยู เอ เอส ดี คลิก E เพื่อเปิดประตูใช่ไหม เออเราเราเราพอเข้าใจได้เนาะ คือผมแปลอะไรไม่ออกนี่ขออภัยด้วยนะ ไม่รู้มันมี English ให้ไหมอ่ะ เฮ้ย ใครอ่ะ Sora senpai เหรอ Sora senpai นี่ <laughs> โอ้โหโอ้โอ้โอ้เมาส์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 ไวมากแป๊บนึงโอเค Sora senpai สวัสดีครับ ไปไหนแล้วอ่ะ อุ้ยนี่มีโหภาพ medium มันเนี่ย นี่มันอะไร Unity Engine ป่ะ เอ๊ะ เดี๋ยว What เราดูกัน ห้องนี้มีอะไรไหม เปิดได้ไหม ไม่ได้ เออ เฮ้ย เดี๋ยว อ๋อ มันมีแจกันอยู่หน้าห้องด้วยเฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ เออ อ่านไม่ออก คือมันไม่มีใช่ไหม มันไม่มีภาษาอังกฤษเนาะโอ้มันงั้นงั้นไม่เป็นไร อ๋อชิบหายแล้วประตูล็อก โอ้ ตัวสิไปใช่ไหมอ่ะ เดี๋ยว ตัวสิไป ใครใครแปลไอ้เมื่อกี้ออกก็บอกด้วย โอ๊ย แหม เดินมาโหลดฉาก อะไรอะ หน้าต่างเหรอ เฮ้ย กลับมาตู มีอะไรไหม คือเกมผีใช่ไหมเนี่ย อุ้ย อุ้ย มีคนหลายคนอยู่ในห้องนี้ครับ อันนั้นมัตสึริใช่ไหม เดี๋ยว ฟุบุกิ แล้วก็เหมือนมีรามี่ด้วย อีกสองคนไม่รู้ อันนี้อ่าฉันว่าฉัน เอ่อ อะไรสักอย่างไม่รู้แปลไม่ออกไปไป let's go อุ้ยชาบเหรอ what เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวทำไม หลังคาจะหล่นเหรอ รีบไปรีบไปรีบไป โอ้เอ้ย อันเนี้ยเรามองไม่ได้เลย เนี่ยเพจที่สี่แล้วเพจที่หนึ่งเหมือน เดี๋ยวเดี๋ยวสิ เดี๋ยว อ่ะไปไงเนี่ย เฮ้ย ไม่ให้เห็นข้างในแต่เปิดโอ้ย สวัสดีครับ What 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 อะไรอะไร อะไรอะไรอะไร อะไรไม่รู้เดินแล้วเดินลุยลุยโอ้ my god โอ้พระเจ้า อะไรอะ อัดกลับไป โอ้เสียงเยอะมาก มีเด็กผู้หญิงหลายคนครับเสียงผู้หญิง เอา อ๋อจะเดินแล้วโดนลาก โอ้ ก็คือล้มแบบ ล้มจนแบบไม่รู้ว่าล้มอ่ะ เดี๋ยวผมว่ามันเกมมันก็ค่อยๆพัฒนาอันนี้อะไรนี่ไงเพจหนึ่งว่าอยู่เพจหนึ่งมันน่าอยู่ไหน อ่าต้องเดินอ้อมอ่านไม่ออกเลยเว้ยผมอ่านไม่ออกจริงว่ะเดี๋ยวผมก็อาจจะไปดูของ คนไทยเนี่ยแหละแล้วเขาดูอาจจะดูช่องนี้เขาแปลได้ อันนี้เป็นหนังเป็นสมุด สมุดของใครสักคน ถ้ากูแปลตรงนี้ออกมันจะหลอนมาก but I can't translate it เอ่อ where we go ไปไหนต่อ อ๋อมีให้กด อ่าอ่าน
<laughs> 転校生
เป็นโคเซ
だってね。
นั่นสินะอะไรสักอย่าง แปลไม่ออกไฟ แต่นี่คือ Sora senpai แล้วเวลาเขา fade หายเขา fade หายเป็นหมอกมืดนะ โอ้ย นั่นแน่โหลดฉากโหลดผีโอ้ย frame drop เดี๋ยวทำไม frame มัน drop เยอะจังอะอันนี้อุ้ยน่าจะเป็นหนังสือเกี่ยวกับ บ้านผีสิงเหรอโน้ตด้วยครับ แผ่นที่สี่ไม่รู้แผ่นไหน อุ้ย อะไรอะทางซ้ายโต๊ะหายไป ใช่ไหมหายไปสักสี่ตัว มันต้องมีห้าอันนี้หายไปตัวหนึ่งแล้วก็ อันนู้นก็หายไปตัวหนึ่งทำไงอะดันเหรอ ไม่ใช่ คือมันมีโต๊ะหายอะเอาเอาโต๊ะมาได้ไหมเออ ยังไม่ใช่ อ่านี่ไงถูกแล้วไปอ๋อนี่ไงโต๊ะหายไปแล้ว คือ frame มัน drop ขอโทษด้วยนะ มันมัน drop ที่เกมอะมันผมก็งง อ๋อใหม่ โอตันกับใครซุยเซ่เหรอ ซุยจัง นี่ผมมาเพื่อ ดูตัวละครที่ผมชอบอยู่ในนี้เนี่ย อ่าผมโอชิโบตันนะครับถ้าใครยังไม่รู้เนี่ยโอชิมากๆแล้วเกิดอะไร What the fuck with the Where what ใครมั่งอะ Sora senpai หัวดำใครวะ หัวดำคนนี้ใครอะ อ๋อเราเอาหัวสีก็พอนะ Sora senpai มิโก้อันนี้ ใครวะลืมชื่อ เฮ้ย ไม่คือมันมีให้กดเข้าไปเว้ยแต่ผมไม่ได้กดไง เดี๋ยวเดี๋ยว เอาอย่า อ่านก่อนมืออย่าไม่โลอย่าไม่โล ไม่เตะกูจะใจ เปิดห้องเปิดห้องนี้ นี่ฉันเข้ามาทำอะไร คือผมไม่รู้ว่าการที่ตั้งใจกันไว้แล้ว หน้าห้องเรียนคือมันเป็นเรื่องปกติหรือเปล่านะไม่รู้ต้องผมก็ไม่รู้ญี่ปุ่นขนาดนั้นแต่อันนี้ดอกไม้ หาย แล้วหยิบดอกไม้มาไม่ได้เหรอ อุ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยหลดฉากมาแน่ ไอ้ไม้นั่นมันขึ้นมันพุ่งขึ้นมา อย่าอย่า โอ้โหนี่มียันด้วย ผมมีแจกันอีกแล้ว เหมือนแบบแสดงถึงคนตายอะไรอย่างนี้เหรอ เดี๋ยวนะเอาที่ว่ามันยังไม่ค่อยหลอนมากยังยังไม่ไม่ไม่เท่าเท่าไหร่นะ คือมัน มันอยู่ตอนไหนวะเอ๊ะ เดินมาละ
学校は楽しい？
โรงเรียนสนุกไหมใช่ไหมถามไปอย่างนี้ปะ
もう下校の時間ですよ。
โอ้เลิกเรียนแล้วนะ
ほら。
เอาละ ใช่ไหม
帰りましょう。
กลับบ้านกันเถอะ เมื่อกี้น่าจะแปลอย่างนี้นะ ถ้าถ้าถ้าไม่ผิดถ้าจำไม่ผิดอะไม่รู้ใช่เปล่าแต่ถ้าผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะผมก็ไม่รู้ ใครเขามาเปิดปิดไฟเล่นวะ กระดาษ กับมึงมาเปิดไฟอันนี้อะไรอ่ะ โอ้ยน่าจะเป็นคำน่ากลัวมากดีนะที่แปลไม่ออก แต่รู้สึกว่าน่ากลัว เฮ้ย น่ากลัวจริงๆแล้วอันนี้เป็นอะไรอ่ะ ไม่ค่อยแปลได้แปลเลยนะ ไม่อยากรู้ มีดอกไม้เดี๋ยวก่อนไป อันนี้เป็นสมุดครับแล้วก็อันนี้เป็น โน้ตอีกแล้วมาดูสิ อ่ะดอกไม้ มีอะไรไหมจุ๊บจุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ไม่มี มีหรือเปล่า มีหรือเปล่า ไม่มีมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นอ่ะเฮ้ยเดี๋ยว อ๋อไม่ใช่เออเราต้องเลิกเรียนประตูเปิดได้ไหมต้องเปิดได้แหละอ่าต้องเปิดเองทุกที่เปิดให้มาอันนี้อะไรอ่ะโอ้แล้วแสงมันปิ๊บปั๊บปิ๊บแต่ตรงขึ้นกด E นี่มันผมลงรู้สึกว่ายังไม่ค่อยโอเคแบบมันจะลอยไปจากข้างๆกันเฮ้ยโหห้องนี้ยันอืมเชื่อไหมมันต้องมีภาพวาดอะไรขึ้นเสียงเพลงมึงจะดับทำไมเนี่ยโอเคโอเคอ่าอ่าไม่มีอะไรมันก็ไม่ก็ไม่ค่อยน่ากลัวนะอืมมันทำอะไรไม่ค่อยได้นะอืมก็เฉยๆอะอย่ามืดดิไปก่อนละโอ้โหห้องแดงเลยอืมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
何をしてるの？
ทำอะไรอยู่งั้นเหรอ
早く帰りましょう。
เรารีบกลับบ้านกันเถอะที่นี่มันเกิดว่าอะไรขึ้นใช่เปล่าวะไม่รู้อะ
何を言ってるの？
นี่เธอพูดอะไรกันเนี่ย
あなたは
เธอน่ะ
帰らなければならないの。
อันอันหลังอันหลังไม่รู้ละเดี๋ยว
逃げられないから。
นี่ก็ละนายก็ละมันก็วิ่งวิ่งแล้วไปไงอะเดี๋ยวไปไป
もう終わり。
ไปไปไงอะเดี๋ยวโอเคเปิดประตูโอ้โอ้โอเคดีนะ Sora senpai เดินช้าอยู่โอ้ยโอ้ยอย่าหันหลังก็ไปมองอย่าหันหลังก็ไปมองโอ้ยโอ้ยไปไงหายแล้วโอเค
に楽しい？
เฮ้ยอะไร What the fuck ว้าวเออมันมันมันกระตุกมันกระตุกอ๋อเวทอ๋อโอเคคือตอนนี้ผมไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
あなたの罪は消えない。
เฮ้ย
ずっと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 。
อะไรอะเมื่อกี้มันขึ้นอะไรวะอย่าเด้อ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 แม่งโอเคเรากลับมาทุกอย่างเป็นปกติไม่มีใครได้เวลากลับบ้านกลับบ้านเร็ว Sora senpai ตามเราอยู่เกิดอะไรขึ้นปะ
また逃げるんだね。
ฉันหนีฉันไม่พ้นแล้วล่ะ ใช่ป่าวะ วิ่ง To be continue ถามว่ารู้เนื้อเรื่องไหมไม่ อันนี้คือเขาทำมาเพื่อคนญี่ปุ่นเนาะเกมอะเออ มันก็ต้องเข้าใจ อะไรประมาณ ก็ใครอยากรู้เนื้อเรื่องก็ ก็ต้องแปลกันนิดนึง นะครับ อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อ อันนี้เข้าเว็บไซต์ โอเค โอเค ไม่เป็นไร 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 โอเค ก็ถือว่าจบกันไปนะครับสำหรับ HololiveError นะครับผมสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะเล่นนะ ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description ให้ละกันนะครับผมก็ไปโหลดมาเล่นกันได้เลยนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ครั้งหน้า คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย